สวัสดีค่ะ พบกับพี่แบร์ในรายการ Eco Class
ต้นไม้ใหญ่ใบเขียวชุ่มไหลร้อนสบายตาดอกไม้สวยหลากสีสันดังภาพฝัน แมลงตัวจิ๋วบินบอนไปมา
ภาพเมื่อสักครู่หากน้องๆสังเกตจะพบว่าคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แบบเดียวกันจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่คล้ายคลึงกัน ส่วนคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่แตกต่างกันก็จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันค่ะ สาเหตุมาจากอะไรนั้น วันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันกับความสำคัญของสิ่งแวดล้อมต่อการดำเนินชีวิต สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นล้วนมีผลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นๆ ที่อยู่อาศัย มนุษย์มักสร้างที่อยู่อาศัยโดยใช้สิ่งต่างๆที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นมาเป็นวัสดุหลักในการก่อสร้าง เช่น บ้านที่อยู่ในพื้นที่ฝนตกชุกจะมีหลังคาลาดชันเพื่อให้ระบายน้ำฝนได้ดี บ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศหนาวจะมีหน้าต่างน้อยเพื่อป้องกันอากาศที่หนาวเย็น และบ้านที่อยู่ริมทะเลจะยกพื้นสูงเพื่อป้องกันไม่ให้ได้รับผลกระทบเมื่อน้ำขึ้นสูง การแต่งกาย การแต่งกายของเราจะเป็นไปตามลักษณะอากาศ เช่น พื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็น ผู้คนจะสวมเสื้อผ้าที่หนา เพื่อให้ร่างกายเกิดความอบอุ่น พื้นที่ที่มีอากาศร้อน ผู้คนจะสวมใส่เสื้อผ้าบาง เพื่อระบายความร้อน อาหาร คนเราจะต้องกินอาหารเพื่อการดำรงชีวิต ส่วนใหญ่มักหาอาหารที่มีในท้องถิ่น พืชในท้องถิ่น สัตว์ในท้องถิ่นมาประกอบเป็นอาหาร เช่น คนที่อยู่ใกล้พื้นที่ป่า ก็จะหาพืช ผัก ผลไม้จากป่ามาประกอบเป็นอาหาร คนที่อาศัยอยู่ริมชายฝั่งทะเล จะจับสัตว์น้ำจากทะเลมาประกอบเป็นอาหาร สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น แม้ว่าจะทำให้มนุษย์มีความสะดวกสบายมากขึ้น แต่ขณะเดียวกันก็สร้างผลเสียด้วยเช่นเดียวกัน ผลเสียมีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ ชุมชน ทำให้เกิดปัญหาขยะ ทิ้งขยะไม่เป็นที่ และน้ำเสีย โดยปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำ ตลาด การซื้อขายสินค้าในตลาด ทำให้เกิดขยะจำนวนมาก เนื่องจากไม่มีการคัดแยกก่อนทิ้ง ทิ้งขยะไม่ถูกที่ การไม่รักษาความสะอาดในตลาด เขื่อน สร้างเขื่อนทำให้ประชาชนในพื้นที่ต้องอพยพย้ายถิ่น ป่าไม้ สัตว์ป่าได้รับผลกระทบ เพราะพื้นที่ถูกน้ำท่วมค่ะ คำศัพท์น่ารู้วันนี้ Living L I V I N G living แปลว่าการดำเนินชีวิต Air A I R air แปลว่าอากาศ Environment E N V I R O N M E N T environment แปลว่าสภาพแวดล้อม น้องๆ พอจะเห็นแล้วนะคะว่า สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น มีค่าต่อมนุษย์ เอื้อประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต มนุษย์จำเป็นต้องพึ่งพา และใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราไม่ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม หรือใช้อย่างฟุ่มเฟือย ก็จะทำให้สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมลง ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตต่างๆ นั่นเองค่ะ ตอนต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พี่แบร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะน้องๆ สวัสดีค่ะ